ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่น116อีกแล้ว ซึ่งเป็นแนวทาง 1 กรกฎาคม โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังด้วย ท่านผู้ชมเราไป ชมกันเลย ใบนี้ครับผมใบนี้ครับ กัปตันเบ่งปันแนวทางเด่นล่างเบ่งปัน5เบ่งปัน5ตัวเดียวนะ เบ่งปันตัวเดียว5เบ่งปัน5ตัวเดียว ก็แนวทางเด่นล่าง แนวทางเด่นล่าง ต่อไปครับผมใบนี้ปั่น10หน่วยล่าง10หน่วยล่าง จับคู่ไม่ชน10หน่วยล่างจับคู่ไม่ชน ก็แบ่งปัน48 41 43 45 68 61 63 65 78 71 73 75 08 01 03 05กลับตัวด้วย กลับตัวด้วยนะท่านผู้ชม กลับตัวด้วย ปั่นจับคู่ล่างไม่ชนให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้ แม่110หน่วยแบบ4ตัว แม่110หน่วยแบบ4ตัว ก็แบ่งปัน8901 8901 แบ่งปัน4ตัวให้พิจารณา8901อดีตก็ผ่านท่านผู้ชม ก็มีหลุดบ้างนะ มีหลุดบ้าง ต่อไปครับใบนี้ ระเด่นเหรียญเก่า วิ่งบน แบบ3ตัว3 4 5 3 4 5ก็แบ่งปัน3 4 5ระเด่นอดีตที่แล้วผ่าน อดีตที่แล้วสรุปแล้วผ่าน ต่อไปครับผมใบนี้ท่านผู้ชม ดับเต็มล่าง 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 ก็แบ่งปัน ดับเต็ม0เต็ม7ดับเต็ม0เต็ม7และก็ดับคู่0 0 1 9 2 8 3 7 4 6 5 5 6 4 7 3 8 2 9 4 0 7 1 6 2 5 3 4 4 3 5 2 6 1 7 0 8 9 9 8ก็ขอบคุณอย่างแรงเลยแนวทางนะ ต่อไปครับผมใบนี้ก็แบ่งปันแนวทาง เจ๊ฝนคนโคราช เด่นบนสุดที่1 2 3 4 5 2 3 4 5เบ่งปัน4ตัวให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้ครับ ยายผา ยายผา แบ่งปันเด่นบน9ตัวเดียวนะ9ตัวเดียว ยายผาเจ้าของแนวทาง แบ่งปัน9ต่อไปครับผมใบนี้ครับ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง X ไก่ ใบนี้ก็เป็นอดีตที่แล้วนะอดีตที่แล้ว สรุปแล้วผ่าน 06ผ่านตรองด้วยนะ ผ่านตรองด้วยชุดเน้นนะ ชุดเน้น2ตัว3ตัว ตัวเน้นสูตรหลุดไปตัวรองผ่านท่านผู้ชม แนวท่านใหม่นี้ครับผมแบ่งปันอีกแล้วนะ เอ็กกาย ก็แบ่งปัน เน้น2 3 7 3 2 6 3 2 3 6 3 7ชุดเดียว26ท่านผู้ชม เอ็กไก่ก็แบ่งปัน ชุดเดียวนะ26ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วอย่าลืมเป็นกำลังเจอกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย ต่อไปครับผมใบนี้ควร เลขประจำวันจันทร์อดีตที่แล้ว1 2 3สรุปแล้วผ่าน3ผ่าน2นะ ผ่าน3ผ่าน2 3 9 2ผ่าน3ผ่าน2ท่านผู้ชม แนวทางใหม่นี้ครับผม ก็แบ่งปัน890คู่89 80 90ขวนเจ้าของแนวทาง ที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ เลขกำลังวัน จันทร์ ตารางใบนี้เป็นอดีตที่แล้วเนาะ2 9ผ่าน2ผ่าน9นะ ผ่าน0ผ่าน6ด้วยเนาะ ก็แบ่งปันผ่าน4ตัว หลัก10หน่วยบน10หน่วยล่างท่านผู้ชม แนวทางใหม่นี้ครับผมแบ่งปันตัวใดเราไปชมกันเลย แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน3 8 0 9 6 7 3 8 0 9 6 7นะท่านผู้ชม ก็เป็นแนวทาง เลขกำลังวัน ก็ขอบคุณจริงๆข้อมูล แนวทางที่แบ่งปันอย่างเรียวนะ ไปต่อกันครับผมใบนี้ ก็เป็นแนวทางที่แล้วเนาะ แบ่งปันชุด3ตัว2ตัว ผ่าน อดีตที่แล้วผ่านคู่93 93วิ่ง937ผ่าน9,003นะท่านผู้ชมนะ แนวทางใหม่นี้ครับผมเบ่งปันอีกแล้วนะ แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปันอีกแล้ว ก็แบ่งปัน023 028 035 058วิ่ง305 238 258 358 30 35 05 38 85 02 08 23 25 28นะ วันอังคารเนาะ วันอังคาร ต่อไปครับผมใบนี้ขอกดฝัน เบ่งปันคู่94 95 90 04 05 40เจนุช เจนุชนะ ก็แบ่งปัน6คู่แบ่งปัน6คู่ ให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้ครับ ต่อไปครับผมใบนี้ นู๋น้ำทิพ เด่น10ล่างสูตรใหม่ท่านผู้ชม เบ่งปันอีกแล้วนะ ส่วนนี้ก็เป็นอดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับผม672 672นะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน672 3ตัวท่านผู้ชม ก็ขอบคุณอย่างมากนะอดีตก็ผ่านท่านผู้ชมเคปหน้าจอได้นะ เคปหน้าจอได้ครับผม วันนี้ก็แบ่งปันแนวทาง3ตัวตรอง3ตัวตรอง อดีตที่แล้วหลุดหลักหน่วยนะหลุดหลักหน่วย395หลุดไปหลักหน่วยตัวเดียว เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับผม แบ่งปัน7 4กับ8 3กับ7จับชุดให้นะ7 8 7 7 3 7นะ4 8 7แล้วก็4 3 7นะท่าน4ชุดนะ4ชุดให้พิจารณาท่านผู้ชม ต่อไปครับผม ใบนี้ก็ แนวทางหลักร้อยหลักสิบการหลักหน่วยตัวเดียว แบ่งปัน3แบ่งปัน3ตัวเดียว อดีตก็ผ่านนะอดีตก็สรุปแล้วผ่าน เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็แบ่งปัน3ตัวเดียวนะ ถ้าว่าชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม